ไก่นาจอมพลิ้วแปดริ้วซิตี้ครับพบต้อนรับการมาเยือนของทางด้านอ่างศิลา FC นะครับวันนี้ เอาครับขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านอย่างเป็นทางการเข้าสู่การแข่งขันฟุตบอลรายการ PTT Lubricants Semi Pro League 2022/2023 วันนี้ครับเจ้าบ้านครับไก่นาจอมพลิ้วแปดริ้วซิตี้ครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางด้านอ่างศิลา FC วันนี้เจ้าบ้านครับมาในเสื้อสีน้ำเงินนะครับกางเกงสีน้ำเงินถุงเท้าสีน้ำเงินครับ ส่วนทางด้านทีมเยือนครับวันนี้ทางด้านอ่างศิลา FC ครับวันนี้ก็มาในเสื้อสีชมพูคลิปดำกางเกงสีขาวถุงเท้าสีชมพูครับ อ่างศิลา FC ครับในเสื้อสีชมพูคลิปดำนะครับจะเป็นฝ่ายเขี่ยลูกเล่นก่อนครับเริ่มเกมครับ
เริ่มทำการแข่งในครึ่งเวลาแรก
อ่างศิลาครับ เป็นฝ่ายครองบอลครับบอลอยู่ที่ปทุมชูทองครับ
แปดริ้วซิตี้ 0อ่างศิลา FC
ขึ้นเกมมาที่นิโค
0
และนิโคพลาดครับจังหวะนี้มาที่จิรายุทธใส่ซ้ายโอ้โหไม่ได้ ยังอยู่ที่อำนาจกลับมาที่ชุมพลครับกระชากมาแล้วก็เปิดเข้ามาจิรายุทธว่ายังไงจิรายุทธ2 3 2 3จิรายุทธลุกขึ้นมาได้ยกมา ทิปแล้วก็ใส่ขวามาลูกนี้เรียบร้อย go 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 จิระเลาหะจินดา เอาละครับเจ้าบ้านครับออกนำ1-0ครับ โอ้จากผู้เล่นหมายเลข7ครับ จิระเลาหะจินดา โอ้ครับนี่ครับเดี๋ยวเรามาดูภาพช้ากันครับจังหวะนี้ครับบอลจากทางด้านอาทิตย์วัฒนาครับยกเข้ามาให้กับนักจิระครับโขกลูกนี้ครับ ไม่เหลือครับ 1-0 ครับขึ้นนำแล้วครับสำหรับทางด้านแปดริ้วซิตี้ครับ เนี่ยครับตวัดเข้ามาโดยอาทิตย์ครับและจิระครับมาคนเดียวเลยครับ โอ้โหครับและเรียบร้อยครับ 1-0 ครับเกมนี้ บอลยาวมาครับแล้วก็ หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับเจ้าบ้านแปดริ้วซิตี้ครับ ออกนำทางด้านอ่างศิลา FC ไปเป็น1-0ครับ เอาครับกลับมารับชมเกมกันต่อครับสำหรับการแข่งขันฟุตบอลรายการ PTT Lubricants Semi Pro League 2022/2023 ครับในครึ่งเวลาหลังครับเอาแล้วยังไงครับเก็บไว้ได้ที่จิรายุทธกระดกต่อมาที่ชุมพลมาถึงบอลชุมพลจังหวะนี้ชุมพลให้มาแล้วเกียรติศักดิ์ศรีคำใส่ขวาเรียบร้อย Here we go Here we go Here we go Go Go
ไก่นาจอมพลิ้ว go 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 go
ไก่นาจอมพริ้วแปดริ้วซิตี้
แปดริ้วซิตี้ได้ประตูที่
ได้ประตูที่ 2 ครับจากผู้เล่นหมายเลข31ครับ
2 จากผู้เล่นหมายเลข 31 จิรศักดิ์
เกียรติศักดิ์ศรีคำ
ศรีคำ
โอ้ยครับดูครับจังหวะนี้ครับ ชุมพลครับแทงออกมาทางขวาแล้วโล่งๆเกียรติศักดิ์ครับวิ่งมากดขวาลูกนี้ครับหายครับ โอ้โหครับ มาแล้วครับประตูที่2ครับของทางด้านไก่นาจอมพิวแปดริ้วซิตี้ครับฝั่งขวาครับแล้วก็โจมตีได้ลูกกลางอากาศมาที่ปทุมชูทองปทุมจังหวะนี้แล้วใส่ลูกนี้ฉลับ
เกมมาทาง เอาให้จุดโทษเฉย
เอ้า แล้วจังหวะนี้ยังไงครับ
ภาพช้า
โอ้เดี๋ยวมาดูภาพช้าครับเกิดอะไรขึ้นครับ
เดี๋ยวรอวนอีกรอบ
โอ้จังหวะปทุมหลุดมาครับแล้วก็ โอ
เตะโดนบ้อลก่อนนะเนี่ย ดูอีกทีดูอีกที
จังหวะเดี๋ยวดูอีกทีครับแม่จังหวะปทุมเอาบอลลง
เนี่ยติดบอลไปก่อน
แล้วว่าลันยูถึงบอลก่อนครับแต่ผู้ตัดสินเป่าไปแล้วครับแม่ ครับของนั้นอ่างศิลา FC ยิงลูกนี้เรียบร้อยครับไล่มาเป็น1-2ครับ
ซูมเข้าไปซูมหาคนยิงซูมหาคนยิง
ผู้ทำประตูที่1ให้กับอ่างศิลา FC ครับได้แก่ผู้เล่นหมายเลข 45
เป็นทางด้านหมายเลข 45ครับ 2ครับ สุภกิจย้อนกลับมา แล้วโอ้ยจังหวะนี้ ไปเหลืองครับ มาดูภาพช้าครับ จังหวะจะออกตัวครับแม่เมื่อสักครู่เป็นจังหวะจะออกตัวของนั่นเจษฎารัตน์ผิวแก้วครับเนี่ยครับยกมาแล้ว ให้มาที่สุภกิจก่อนครับแล้วก็ย้อนคืนกลับมาครับเป็นชุมพลครับเบิ้ลยาวๆมาจะออกตัวมีโอ้โหแม่มีไปเกี่ยวนิดหนึ่งครับแม่ แล้วเป็นฟรีคิกครับของทางด้านบาริวซิตี้ครับ
หมดแล้วกำลังรอเคลียร์ เคลียร์ได้หมดแน่
ครับฟรีคิกจังหวะนี้ครับของทางด้านแปดริ้วซิตี้ครับสวัสดีอนันตชัยด้วยนะครับบอลจะจบแล้วเพิ่งจะเข้ามาดู <laughs> โอ้ ครับฟรีคิกจังหวะนี้ครับของทางด้านแปดริ้วซิตี้อยู่ที่บอลเป็นทางด้านชุมพลกับทางด้านจิรายุทธ จะทำได้ไหมจิรายุทธใส่แซกเรียบโอ้โหแม่ไม่ได้แล้วซ้ำอีกทียังไงบอลลอยแม่เข้ามือผู้รักษาประตูครับ โอ้จิรายุทธแสงผาครับแม่ แล้วก็ หมดเวลาการแข่งขันครับ โอ้ PTT Lubricants เซมิโปรลีกครับณสนามสุบินพิมพยจันทร์ครับ
แข่งขันในครึ่งเวลาหลังครับทางด้านของแปดริ้วซิตี้ครับเปิดบ้านเอาชนะทางด้านของอ่างศิลา
หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาหลังครับท่าน แปดริ้วซิตี้ เปิดบ้านนะครับเอาชนะอ่างศิลาไปได้
FC ไปได้ด้วย
2-1นะครับ